เราไม่สามารถเป็นคำแพงของใครไปได้ตลอดกาล แต่เราสามารถเป็นคำผานของแม่ได้ตลอดไป ก็สวัสดีค่ะสมาชิกคนรักน้องแบ๊วแล้วก็สวัสดีค่ะพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณ พักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการนะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยนะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆนะคะ พักยก ยี่สิบสี่ จบครบเครื่องเรื่องมวยนะคะ แอท พี เค ยี่สิบสี่ ค่ะ แอท พี เค ยี่สิบสี่ นะคะ พักยก
คู่ที่สามรองคู่เอกนะคะ ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์เจอกับแก่นอุบลพอหลักบุญคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะคะ เมื่อเช้าชั่งได้พอดีนะคะหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ค่ะ เรทล่าสุดเปิดเมื่อคืนนี้นะคะ ทับทิมทองเป็นต่อ ห้าสาม ดูจากรูปภาพแล้วนะคะ สูสีกันมากนะคะ ดูแก่นอุบลหนากว่าด้วย ทับทิมทองเป็นมวยฝีมือตั้งรับจับทางฉลาด รู้จักวินาทีทองของตัวเองดี ไม่งั้นน้องไม่น็อกรวดนะคะ ถ้าชกกับมวยเดินจะเข้าทางเขานะ น้องมีสไตล์การชกแบบสองจังหวะนะ จังหวะหนึ่งคือมวยฝีมือนะ ทรงถอยตั้งรับจับทางมากกว่าเดินนะ เมื่อมีวินาทีทองน้องถึงจะใช้จังหวะสองในการปิดเกมคือเดินแลกเดินบวกนะคะ แล้วก็ไม่เกินหนึ่งนาทีคือปิดเกมชนะน็อก ได้ตลอดนะคะ เหมือนที่เขาทำมาได้ตลอดทั้งปีนะคะ วันนี้ชกกับแก่นอุบลนะคะ ก็จะจะเป็นมวยทรงบูก็ไม่ใช่ มีอาวุธน้อยกว่า แต่โคตรแม่นนะคะ คือมีแข้งซ้ายเตะหนัก เตะแม่นนะคะ เตะจนหนูเคย ครั้งหนึ่งที่หนูเห็นเขาเตะ แล้วหนูอุทานในใจอ่ะ เขาเตะแล้วเขาออกหมัดพร้อมกับเตะอ่ะ หนูเคยคิดนะว่าวิทำได้ไงวะ เตะ แล้วก็ต่อย แบบออกพร้อมกันแล้วแม่นมากดังเสี้ยแรงมาก หนูหนูเคยคิดนะ เคยเห็นเขาครั้งหนึ่งอ่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก็เป็นมวยทรงคล้ายๆกันนะคะ ตั้งรับจับทางนะคะ ถ้าให้เดินแบบบวก ปิดเกมแบบรวดเร็วบู๊ดุดัน ก็ไม่ใช่ทรงนะคะ ก็เป็นเหมือนแบบจังหวะที่ยังแบบไม่ออกอาวุธจ้องกันอยู่นี่ไม่มีใครเดินแน่นอน หนูมองว่าต่างคนต่างแบบเป็นมวยทรงถอยอ่ะ ถอยก่อนแล้วค่อยแบบถอยตั้งรับจับทางนะคะ แล้ววันนี้ชกกับ ทับทิมทองนะ มวยฝีมือถอยเล่นเชิงรอจังหวะบวกเหมือนกันนะคะ หนูมองว่าทรงนี้เข้าร่องแข้งซ้ายแก่นอุบลเลยนะ จังหวะยืนเล่นเชิงเล่นลูกฝีมือนี่หนูมองว่าไม่มีใครเดินบวกเดินบู๊แลกกันแน่ๆ ทับทิมทองไม่ใช่มวยเดิน ส่วนแก่นอุบลเมื่อคู่ต่อสู้ไม่เดินเข้าหานะ หนูคิดว่าน้องชอบนะ บนเวทีที่เขายืนจะมีเนื้อที่กว้างพอในการออกแข้งซ้ายนะ เขาเป็นมวยที่เตะแม่นอยู่แล้ว เมื่อพื้นที่ได้ องศาในการเหวี่ยงแข้งได้คู่ต่อสู้อยู่ในระยะที่ไม่ใกล้เกินไป หนูเป็นคนที่พูดตามที่หนูเห็นนะ เจ้าทับทิมทองไม่เดินแน่นอน ถ้ายังไม่มีวินาทีทองให้เขาปิดเกม เขาเป็นมวยที่ฉลาด เขาจะเดินก็ต่อเมื่อมีวินาทีทองที่เขาสามารถมั่นใจว่าเขาปิดเกมได้ ถ้ามัวแต่มาเล่นเชิง เล่นลูกฝีมือถอยตั้งรับจับทางนะคะ องศาได้ ระยะพื้นที่ได้ การเหวี่ยงพื้นที่เพียงพอทุกอย่างลงตัวนะคะ แข้งซ้ายเจ้า แก่นอุบลนี่ ออกหนักแรงกว่าเดิม แม่นกว่าเดิม แล้วก็มีจังหวะ ไม่เหนื่อยในการออกแข้งนะคะ ง่ายๆชิวๆเข้าร่องแข้งแน่นอนค่ะคู่นี้ ถ้าสมมุติหนูเล่นมวยแบบสไตล์หนูไม่ได้บอกใครไม่ได้ฟันธงลงไปนะ หนูจะแบบว่า มั่นใจในการแบบว่าเล่นมวยเทวดาให้เป็นเทวดาเลยนะ แต่อันนี้มาฟันธงเผื่อมันไม่เข้าอย่างที่หนูพูดใช่มันไม่มีใครรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ถามใจหนูหนูมั่นใจอะเพราะเงินในกระเป๋าหนูหนูเป็นคนเล่นไง แต่หนูต้องพาคนอื่นเล่นด้วย มันก็เลยทำให้กดดันนะคะ คู่นี้หนูมองว่า ทับทิมทองจะยางแตกนะ แล้วช่วงนี้นะคะ ทับทิมทองเขาได้เมียสวยนะ หนูมองว่าปลายๆนะ ถ้าสมมติต้นๆเขาปิดเกมไม่ได้ใช่ไหม เขามาเล่นเชิงเล่นลูกฝีมือแบบ กับเจ้าแก่นอุบลนี่หนูว่าปลายๆนี่แรงไม่ถึง กำลังขานี่ไม่ถึงแน่นะคะ <laughs> เขาได้เมียสวยนะ หนูไปสืบดูนะ เขาเป็นแบบเจ้าทับทิมทองเขาเป็นมวยแบบว่า รูปร่างหน้าตาดีใช่ไหมล่ะ เขาเป็นแบบว่าสไตล์วัยรุ่น เขาเขาจะมีดีที่ความฉลาดของเขา เขาเป็นมวยที่ชกไม่ต้องออกแรงมาก เขาจะออกแรงเฉพาะช่วงที่เขามีวินาทีทองในการปิดเกม แค่นั้นเขาถึงจะเดินบวกเดินแลก แต่วันนี้นะ ถ้าต้นๆกดไม่หล่นไม่ร่วงอะ หนูมองว่าเข้าร่องแข้งเจ้าแก่นอุบลแน่ๆ คู่นี้มั่นใจนะ มั่นใจสำหรับหนูนะ ได้เสียหนูก็ไม่ซีเรียส เพราะว่าหนูเล่นคนเดียว แต่วันนี้หนูต้องบอกคนอื่น หนูก็เลยไม่ใส่มงกุฎให้แล้วกัน ก็แล้วแต่พี่จะพิจารณากันนะ หนูชอบที่แก่นอุบลค่ะ คู่นี้ คนถูกน็อกไม่ใช่แก่นอุบลแน่นอน ฟันธง